สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สวัสดีเพื่อนๆ จากสวนน้อยจ้า เมื่อคืนฝนตกจ้า เทิงฝนเทิงลม ก็เลยแวะมาเบิ่งสวนเนาะจ้าเนาะ สวนน้อยก็ทันได้ปลูกผักอิหยังเริ่มใหม่ดอกจ้า เนี่ยก็รอให้ผักที่มีอยู่ในสวนนี่จ้า ให้เพิ่นอันนี้ก่อนเนาะ แล้วก็จะได้มารื้อเทื่อเดียว สำหรับที่จะปลูกผักช่วงหน้าหนาวน่ะจ้า ฝนตกก็ค่อยๆ ย่างจ้าเพื่อนๆ เพราะว่าพื้นน่ะ ดินเพิ่นยังเปียกอยู่เนาะ นี่ก็จะเป็นฟักทองบัตเตอร์นัทจ้ะ ที่เพิ่นเกิดทีหลังนี่จ้ะเพื่อนๆ เนาะ นี่จ้ะ บัตเตอร์นัทจ้า เอาหญ้าคลุมไว้จ้ะ ย้านนั่นกาเพิ่นมากิน นี่จ้ะ ก็จะเห็นว่าพื้นเพิ่นจะนี่อยู่ เดี๋ยวสุจะค่อยๆ ย่างเข้าไปก่อนเด้อจ้ะ นี่ พื้นเปียกอยู่จ้ะ เทิงฝนเทิงลมจ้ะ ตั้งแต่เมื่อคืนวานนี่จ้ะ ฝนตก จนมาฮอดมื้อเช้านี่ ผักก็บ่ค่อยงามปานใดจ้ะ เพราะว่าบ่ค่อยได้มารดน้ำเพิ่นเนาะ บ่รู้ว่าจะซอยผักแบบใดแล้วจ้ะ เดือนสิงหานี่ฝนบ่ค่อยตกเลยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ผู้ใหญ่บ้านก็มาเบิ่งต้นอ้อย เนี่ย ก็จะมีบวบอยู่หน่วยนี้ หน่วยหนึ่งอยู่จ้ะ แล้วก็ถั่วฝักยาวเพิ่นก็เริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวเราเอาไว้เฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์เลยจ้ะเพื่อนๆ ก็จะมีลม เดี๋ยวอากาศก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้วจ้ะเพื่อนๆ เริ่มจะเปลี่ยนแล้วเนาะ พออากาศเริ่มเปลี่ยนนี่ จะบ่ค่อยมีเสียงจักจั่นแล้วจ้ะ ถ้าช่วงหน้าร้อนคักๆ นี่เสียงจักจั่นตั้งแต่เช้าเลยจ้ะ สุจะพาเพื่อนๆ ย่างมาทางต้นกล้วย หม่องนี้จะเป็นหม่องเก็บอุปกรณ์เฮ็ดสวนเนาะจ้ะเนาะ จะเป็นโครงสำหรับอันนี้ให้ผักไม้เลื้อยนะจ้ะ นี่จ้ะต้นกล้วย ว่าจะมาตัดใบตองไปเฮ็ดขนมอยู่จ้ะ เฮ็ดขนมหมกบ่ เฮ็ดได้หลายอย่างจ้ะเพื่อนๆ ใบตองเนาะ ทันได้มีเวลาอยู่จ้ะ ใบตอง ต้นกล้วยจ้ะ แล้วก็มาฝั่งนี้ก็ นี่จ้ะ จะเห็นเพิ่นมีหน่อหลายอยู่ ขนาดว่าฝนบ่ค่อยตกจ้ะ มีหน่อน้อยๆ หลายอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยโตปานใดเนาะจ้ะ ต้นกล้วย ฝนบ่ค่อยตกจ้ะ นี่จ้ะ ใบเพิ่นก็ไปเฮ็ดห่อหมกก็ได้จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ก็จะมีฟักทองบัตเตอร์นัทที่เพิ่นงอไอเป็นหน่วยน้อยๆ อยู่ก็มีจ้ะ นี่ที่เพิ่นเกิดทีหลังหมู่เนาะ อันนี้จะเป็นใบงาสีแดงเด้อจ้ะเพื่อนๆ เอาไปต้มเป็นน้ำดื่มได้จ้ะ บ่ว่าจะเป็นร้อนหรือจะเป็นเย็นก็ได้จ้ะ สุจะพาเพื่อนๆ เข้ามาเบิ่งฟักทองบัตเตอร์นัทที่ว่าเพิ่นเกิดก่อนหมู่เนี่ย เริ่มจะเป็นหน่วยเหลืองๆ แล้วจ้ะ เห็นบ่ เดี๋ยวไว้อีกจักอาทิตย์หนึ่งก่อนหรือสองสามมื้อจ้ะ ไว้สุมีเวลาสุจะพาเพื่อนๆ มาเก็บฟักทองบัตเตอร์นัทเนาะ ที่เพิ่นแก่แล้วจ้ะ เนี่ย อัญชันก็บ่เป็นดอกจ้าเพื่อนๆ ปลูกไว้บ่ค่อยได้กินจ้ะปีนี้ แต่บ่เป็นหยังจ้า เดี๋ยวเราจะมารื้อสำหรับที่จะปลูกใหม่หมดเลยจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ หม่องนี้แล้วก็มาอีกตรงนี้ก็จะมีฟักทองบัตเตอร์นัทอยู่ แต่ว่าสุย่างเข้าไปบ่ได้จ้า ให้พื้นเพิ่นเปียกเนาะ ดินเปียกจ้า อันนี้จ้ะ หน่วยนี้อยู่ข้างต้นกล้วยนี่จ้ะ เพื่อนๆ เห็นบ่ เพิ่นเริ่มจะเปลี่ยนสีเป็นออกสีเหลืองๆ แล้วจ้า ฟักทองบัตเตอร์นัทนี่จะเป็นที่ว่าปีที่แล้วนี่ หมู่คนบราซิลเพิ่นเอาต้นมาให้ ต้นกล้าให้ แล้วก็สุก็ปลูก ปลูกแล้วก็ได้หน่วยเพิ่นเป็น ได้เป็นเมล็ดพันธุ์มาจ้ะ ก็เลยเอามาปลูกต่อจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นบ่ดกดอก แต่ว่าเพิ่นก็เป็นหน่วยให้อยู่จ้า ส่วนนี้จะเป็นผักปังจ้ะเพื่อนๆ ผักปังสีเขียวสีแดงเนาะ จะบ่ค่อยงามจ้ะ ฝนบ่ค่อยตกจ้ะ รดน้ำให้ซ่อยบ่ทัน นี่จ้ะ ผู้ใหญ่บ้านลาวก็มาเอาเชือกกับไม้หลักค้ำให้ต้นอ้อยจ้ะ ย้านเพิ่นโค่นลงมาทับอีกทางหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เดี๋ยวก็จะซ่อยกันเฮ็ด นี่เห็นลาวว่าลาวเอาหอมมาลงไว้อยู่ จ้ะ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นผักปังสีแดงจ้ะ เนี่ย เริ่มจะเป็นดอกแล้วจ้ะเพื่อนๆ ผักปังสีแดง นี่ก็เป็นที่ว่าเราได้เมล็ดพันธุ์จากปีที่แล้ว แล้วก็จะมีบางส่วนที่ว่าเพิ่นเกิดอยู่ในสวนนะจ้ะ สุก็ย้ายเพิ่นมาอยู่แปลงเดียวกันเนาะ จ้ะเพื่อนๆ เบิ่งบวบนะ โอ้ย แต่ละต้นผัก อัญชันก็บ่เป็นดอกจ้ะ ด้วยความที่ว่าแห้งแล้งเนาะ ฝนบ่ค่อยตก จ้ะ ตรงนี้ก็จะมีฟักทองบัตเตอร์นัทที่ว่าเพิ่นโตพร้อมกัน นี่จ้ะ เพิ่นเนี่ย เพื่อนๆ เพิ่นจะอยู่ข้างๆ แปลงที่ผู้ใหญ่บ้านเตรียมไว้สำหรับจะปลูกผักนะจ๊ะ เนี่ยเห็นบ่ เริ่มเห็นเหลืองๆ อยู่จ้ะ เนี่ย ก็จะมีอยู่หน่วยหนึ่งอยู่จ้ะ เป็นฟักทองบัตเตอร์นัทจ้า จ้ะเพื่อนๆ หน่วยใหญ่อยู่เด้จ้ะนี่ เดี๋ยวสุจะพาเพื่อนๆ มาเก็บนะจ๊ะเนาะ จ้ะ เดี๋ยวแวะเก็บพริกแห้งไปนำจ้ะเนี่ย จะเอาไว้สำหรับเฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์จ้ะเพื่อนๆ ปีนี้ก็ปลูกพริกก็บ่ค่อยได้กินปานใดจ้ะ เพิ่นบ่ค่อยงามเนาะ นี่จ้ะเนี่ย จะเอาไปเฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์เลย ส่วนหนึ่งก็จะเอาไปตากแห้งไว้ เฮ็ดเป็นตำใส่บักหุ่งก็ได้จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นพริกหน่วยใหญ่ๆ ก็มีจ้ะ เดี๋ยวสุจะเก็บไปสำหรับจะไปเฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์ของปีต่อไป นี่จ้ะเพื่อนๆ ก็มาอัปเดตสวนผักสวนน้อยเนาะจ้ะ ก็บ่ค่อยมีผักอิหยังให้เบิ่งจ้ะ จ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ